Hi kids สวัสดีค่ะเด็กๆ Today we are going to talk about courage วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับความกล้าหาญ There are many things that are scary in our lives มีหลายๆสิ่งในชีวิตของเราที่น่ากลัว Some people are afraid of lizards, bees or snakes บางคนกลัวตุ๊กแกบางคนกลัวพึ่งหรืองู There are other things that make afraid sometimes too. are make afraid us มีบางครั้งมีบางอย่างที่ทำให้เรากลัวเช่นกัน Maybe we're scared to make new friends in a new school บางทีเราอาจจะต้องไปทำพบเพื่อนใหม่ในโรงเรียนใหม่ Or maybe going to t dentist makes you scared หรือจะไปหาหมอฟันทำให้คุณกลัว Have you ever been afraid of dark คุณเคยกลัวความมืดหรือไม่ Do you like to sleep in a dark room with no lights at all คุณต้องการที่จะนอนในห้องมืดโดยไม่มีไฟหรือไม่ Or would you need a small light on in your room when you sleep? หรือคุณต้องการเพียงแค่แสงไฟเล็กๆในห้องนอนเมื่อคุณนอนหลับ When I was young, I was the kind of kid who couldn't sleep in a dark room. เมื่อฉันยังเด็กฉันยังเป็นเด็กที่ไม่สามารถนอนในห้องมืดได้เลย Even with my siblings and parents were sleeping with me. จนกระทั่งเมื่อมีพี่น้องพ่อแม่มานอนกับฉัน I would have this thought in my mind that if it's dark, <S ฉันมีความคิดในใจว่าถ้ามันมืดลง a monster is watching and ready to attack me. มีสัตว์ประหลาดเฝ้ามองดูฉันพร้อมที่จะทำร้ายฉันก็ได้ So almost every night before going to sleep, ดังนั้นเกือบทุกคืนก่อนเข้านอน my brother would pretend to be a monster trying to scare me. พี่ชายของฉันจะแกล้งเป็นสัตว์ประหลาดพาย,ยายามทำให้ฉันกลัว Going bed every instead before bed fighting going night. to of เราลงเอยด้วยการต่อสู้กันก่อนเข้านอน The worst part is that I was always being scolded by mom สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือฉันโดนแม่ดุ Because I'm the eldest child เพราะว่าฉันเป็นลูกคนโต even prayed together pray as a family เราอธิษฐานอ้อนวอนในฐานะที่เราเป็นครอบครัว so there was no reason at all for me to be afraid ดังนั้นไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่ฉันจะต้องกลัว mom would say you're scared for no reason แม่พูดเสมอว่าฉันกลัวโดยไม่มีเหตุผล go pray again because God can give you the courage to face fear อธิษฐานอีกครั้งเพราะพระเจ้านั้นให้ความกล้า เชิญกับความกลัว Trust God because control God in วางใจในพระเจ้าเพราะพระองค์นั้นทรงควบคุม I ฉันอธิษฐานอย่างหนักทุกๆคืน But every time the lights went every off แต่ทุกครั้งเมื่อแสงไฟดับลง This monster idea playing mind. ความคิดเรื่องสัตว์ประหลาดนั้นก็เกิดขึ้นในใจฉันอีกครั้ง could couldnt ฉันไม่สามารถกำจัดมันได้เลย

Can still the can right thing. still right do แต่คุณรู้หรือไม่ว่าถึงแม้จะมีความกลัวเราก็ยังสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้อง This is called courage อันนั้นเขาเรียกว่าความกล้า Doing the right thing even when it makes us scared ทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะทำให้เรากลัว Let's watch to see what happens when Esther is scared มาดูกันเมื่อเอสเธอร์มีความกลัว Once there was a king named Xerxes มีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อเซอร์ซี The king was lonely, so he decided to find a new queen. The king's advisors searched and searched. At last, they came to the house of a man named Mordecai. His beautiful young relative Esther lived with him. The advisors told Mordecai that the king was searching.

บางคนเกลียดชาวยิวและต้องการทำร้รายพวกเขาเอสเธอร์ so right เป็นคนที่สวยมากจนทำให้ที่ปรึกษาพาไปพบกษัตริย์ทันทีกษัตริย์จึงตัดสินใจแต่งตั้งเอสเธอร์ Esther เป็นราชินีองค์ใหม่เอสเธอร์ kept her secret เอสเธอร์เก็บความลับของเธอเอาไว้ She tell anyone that she was Jewish that tell anyone didn’t เธอไม่ได้บอกใครว่าเธอเป็นชาวยิว Meanwhile, the king had an evil a d v i s o r named Haman ในขณะเดียวกันกษัตริย์มีที่ปรึกษาที่ชั่วร้ายชื่อฮามาด He hated the Jews and especially Esther's relative Mordecai เขาเกลียดชาวยิวและโดยเฉพาะโมเดคายญาของเอสเธอร์ He asked the king to make a new law เขาขอให้กษัตริย์สร้างกฎใหม่ใหม่ The law said

เอสเธอเพียนคนเดียวที่สามารถเข้าพบกษัตริย์ได้ Would she ask the king to save the Jews? เธอจะขอให้กษัตริย์ปกป้องคนชาวยิว This was the problem. นี่เป็นปัญหา It was very dangerous to go to the king without being invited. มันเป็นอันตรายมากที่จะไปพบกษัตริย์โดยไม่ได้รับเชิญ If the king didn't want to see you, you could be killed. ถ้ากษัตริย์ไม่ต้องการพบคุณคุณอาจถูกสังหาร If Esther tried to help, The king could have her killed. If tried to help them, help but if Esther didn't go, the Jews would die for sure. Esther, go, Esther decided to help her people. She told Mordecai to tell her people to fast and pray. for three days เธอบอกบุนเดคายให้บอกผู้คนให้อดอาหารและที่ถฐานเป็นเวลาสามวัน Then she went to see the king จากนั้นเธอไปพบกษัตริย์ She said, Oh king, have mercy on me เธอกล่าวว่าโอ้กษัตริย์ขอความเมตตาข้าด้วย The king said, Stand up my queen, don't be afraid กษัตริย์ตรัสว่าลุกขึ้นยืนราชินีของฉันอย่ากลัวเลย I will give you anything you want ฉันจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการ Esther Asked the king to come to her party. Esther, she would talk to the king about the problem at the party. She invited Evil Haman to come along too. Meanwhile, Haman was preparing to kill Mordecai. Then it was time for the party. Everybody was enjoying the food when Esther spoke to the king. She asked the king to save her people. The king was confused. Who would try to harm the queen? <laughs> ใครจะพยายามฆ่าราชนี Esther pointed at Haman เอสเธอร์ชี้ไปที่ฮามาน She said Haman is trying to kill the Jews เธอพูดว่าฮามานพยายามฆ่าคนชาวยิว Just then a guard came in จากนั้นยามเดินเข้ามา He told Haman that they were ready to kill Mordecai เขาบอกฮามานว่าพวกเขาพร้อมที่จะฆ่าโมเดคาย The king asked Haman What have you been doing กษัตริย์ถามฮามานว่าเจ้าทำอะไรลงไป Mordecai is my hero โมเดคายเป็นฮีโร่ของฉัน in life the past he saved my ในอดีตเขาช่วยชีวิตฉันไว้ and how dare you try to kill my queen แล้วเจ้ายังกล้าที่จะพยายามฆ่าราชินีของฉันได้อย่างไร the king called the guards กริยัเรียกทหารองครักษ์ then the king told the guards จากนั้นกษริย์ก็บอกยาม take Haman out and have him killed พาฮามันออกไปแล้วให้ฆ่าเขา Mordecai became the king's new chief a d v i s o r โมเดคาย i กลายเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าคนใหม่ของกริยั the king made a plan กษัตริย์ทรงวางแผนเพื่อจะปกป้องชาวยิว All of the Jews were saved คนชาวยิวทุกคนรอดแล้ว Esther had saved her people เอสเธอร์ช่วยชีวิตประชาชนของเธอ Even though this story happened many years ago แม้เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน We still remember how Esther rescued her people เรายังจำได้ไหมว่าเอสเธอร์ช่วยชีวิตผู้คนของเธออย่างไร And t a l k to King Xerxes และผู้คุยกับกษัตริย์เซอร์ซี The end จบแล้วค่ะ Courage scared. doesn't you are never mean ความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่กลัว All of us get scared sometimes บางครั้งเราทุกคนก็กลัว God promises to give us the courage to face our fears พระเจ้าสัญญาว่าให้ความกล้าหาญกับเราให้เผชิญกับความกลัวของเรา To do what is right even if it's scary ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้มันจะน่ากลัวก็ตาม Our v e r s e for today comes from Psalm 56 verse 3. ในบทเรียนของเราวันนี้มาจากสดุดีบทที่56ข้อที่3 When I'm afraid, I put my trust in You เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ This is something we can tell God every time we feel afraid และนี่คือสิ่งที่เราสามารถบอกกับพระเจ้าได้ในทุกครั้งที่เรานั้นรู้สึกกลัว We can say it like a prayer เราสามารถพูดคุยได้เหมือนกับการอธิษฐาน Lets together try again มาลองกันอีกครั้งหนึ่ง Psalm 56 verse 3สดุด,ดีบทที่56ข้อที่3 When I'm afraid I put my trust in You เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ Just like Esther in our story เหมือนกับเอสเธอร์ในละครของเรา She trust the to the courage God king and have pace ถ้าเธอไม่ไว้วางใจพระเจ้าไม่มีความกล้าหาญก็ไม่ได้เผชิญหน้ากับกษัตริย์ Because she was afraid to be killed เพราะว่าเธอกลัวที่ถูกฆ่า She would have never been able to save all the Jewish people เธอไม่สามารถช่วยชีวิตคนชาวยิวได้เลย For me I listened to my mom and kept praying สำหรับฉันฉันฟังแม่ของฉันและเก็บคำอธิษฐาน And guess what และก็ไคาดเดาสิ่งนั้น God gave me the courage to face my peers. พระเจ้าให้ความกล้ากับฉันเผชิญกับความกลัวขอบฉัน All of us can be brave like Esther. เราทุกคนมีความกล้าเหมือนกับเอสเธอร์ When I was afraid t h at night, เมื่อฉันกลัวตอนกลางคืน I would just say Psalm f i f t i verse three to myself. ฉันพูดว่าสดุดดีบทที่56กข้อที่3กับตัวเอง When I'm afraid, I put my trust in You. เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ and then a then would I pull slip หลังจากนั้นฉันก็พลอยหลับไป no monster more peer of peer ไม่ต้องกลัวสัตว์ประหลาดอีกต่อไปเพราะว่าจ้าเพราะพระเจ้านั้นเอาความกลัวไป When I was in grade one I was so scared of getting my exams wrong so my mom told me to say this verse When I am afraid, I will trust in you. So I said it over and over and over again. And when I was in grade 2 and 3, I wasn't scared anymore. So you see that God is with us no matter what. That is why we never have to be afraid. The point need to remember today need remember สิ่งที่เราควรจำในวันนี้ก็คือ God gives me courage to face fear พระเจ้าให้ความกล้ากับฉันเผชิญหน้ากับความกลัว Let's say it one more time มาพูดกันอีกครั้งหนึ่ง God gives me courage to face fear พระเจ้าให้ความกล้ากับฉันเผชิญหน้ากับความกลัว Let's pray <S มาอธิษฐาน Jesus พระเยซู I thank you for every child watching today. thank you that you are always with us. We know that when we are afraid, we can put our trust in you. in Jesus' name, Amen. Let's go to our ABCs! Matang ABC, di kwa! We just listened an amazing message from the Bible. เราเพิ่งฟังเรื่องราวที่สุดยอดจากพระคัมภีร์ You may have never asked Jesus into your heart before. หนูอาจไม่เคยขอให้พระเยซูเข้ามาในใจ Right now I'm going to tell you how you can do that. ตอนนี้พี่จะบอกหนูว่าตอนนี้หนูสามารถทําได้ Just remember your ABCs. หนูจําแค่ A B และก็ C A admit A คือ admit ยอมรับ admit that you have done wrong. ยอมรับว่าเราเคยทำผิด and ask God to forgive you for disobeying Him และขอพระเจ้าอภัยให้หนูที่หนูเคยไม่เชื่อฟังพระองค์ be b e l i e v e และก็ be คือความเชื่อ believe God sent Jesus to take the punishment for your sin เชื่อว่าพระเจ้าส่งพระเยซูลงมารับโทษบาปแทนหนู trust that you're forgiven because Jesus made you right with God วางใจว่าหนูได้รับการอภัยบาปเพราะพระเยซูทำให้หนูเป็นคนชอบทำต่อพระเจ้า c และสคือ choose การตัดสินใจ choose to spend your whole life depending on God's power เลือกที่จะมอบชีวิตของหนูพึ่งพาในฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์ He will help you to say no to sin พระเยซูจะช่วยให้หนูไม่ทำบาปอีกต่อไป and help you live And love like Jesus และช่วยให้หนูมีชีวิตและมีความรักเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ Now you can tell others that God is your leader จากนี้ไปหนูสามารถบอกผู้อื่นได้ว่าพระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของหนู And your best friend และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู Did you make this choice today ถ้าวันนี้หนูได้เลือกและตัดสินใจตามตามที่พี่บอกแล้ว Be sure to tell us about it อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะคะ Goodbye for now ลาก่อนค่ะตอนนี้